ต่อนะคะ ในเรื่องของรูปแบบการการสร้างรายได้บนอีคอมเมิร์ซ รูปแบบการสร้างรายได้บนอีคอมเมิร์ซ สามารถที่จะ อธิบายถึง วิธีการที่องค์กรธุรกิจจะได้รับรายได้ สร้างผลกำไร และได้รับผลตอบแทนอย่างมากมายจากการลงทุน มาดูรูปแบบแรกที่สร้างรายได้ คือรูปแบบสร้างรายได้จากการโฆษณา รูปแบบการสร้างรายได้จากการโฆษณา Advertising Revenue Model เว็บไซต์สามารถสร้างรายได้จากการดึงดูดผู้ชมจำนวนมากเข้ามาในเว็บไซต์ของตนเอง เพื่อให้ผู้ชมเหล่านั้นได้สัมผัสกับโฆษณาต่างๆ รูปแบบการสร้างรายได้จากโฆษณาเป็นรูปแบบการสร้างรายได้ที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในอีคอมเมิร์ซ และถ้าปราศจากรายได้จากการโฆษณาแล้ว เว็บไซต์จำนวนมากจะมีลักษณะที่แตกต่างอย่างมากมายจากสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน เนื้อหาบนบนเว็บไม่ว่าจะเป็นข่าว วิดีโอ ความคิด ความคิด ความคิดเห็น ถูกจะ ถูกนำเสนอให้แก่ผู้ชมแบบฟรี เนื่องจากผู้ลงโฆษณาเป็นผู้จ่ายเงินสำหรับการผลิตและกระจายข่าวสารเพื่อแลกกับสิทธิในการนำเสนอโฆษณาให้แก่ผู้เข้าชม รูปแบบที่สอง รูปแบบการสร้างรายได้จากการขายสินค้าโดยตรง รูปแบบการสร้างรายได้จากการขายสินค้าโดยตรง Sales Revenue Model บริษัทมีรายได้จากการขายสินค้า ข้อมูล หรือบริการให้กับลูกค้า เช่น บริษัท Amazon ซึ่งขายหนังสือ เพลง ผลิตภัณฑ์อื่นๆ แอล แอล บี ดอท คอม ขายสินค้าทั่วไปประเภทเสื้อผ้ากระเป๋า และ แก๊ป ดอท คอม ขายสินค้าทั่วไปประเภทเสื้อผ้ากระเป๋า ทั้งหมดใช้รูปแบบการสร้างรายได้จากการขายสินค้าโดยตรง รูปแบบที่สาม รูปแบบการสร้างรายได้จากสมาชิก รูปแบบการสร้างรายได้จากสมาชิก Subscription Revenue Model เว็บไซต์นำเสนอเนื้อหา หรือบริการต่างๆ โดยคิดค่าธรรมเนียมจากการสมัครเป็นสมาชิก เพื่อเข้าถึงการให้บริการบางส่วนหรือทั้งหมดอย่างต่อเนื่อง ผู้ให้บริการเนื้อหาจำนวนมากมักจะใช้รูปแบบการสร้างรายได้แบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น วารสาร Consumer Reports รุ่นออนไลน์ วารสารนี้นำเสนอวิเคราะห์สินค้าอุปโภคบริโภคหลายชนิดโดยผู้เชี่ยวชาญอิสระ เว็บไซต์ Netflix เป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด โดยลูกค้าเป็นสมาชิกมากถึง สี่สิบสี่ ล้านคนในปี สองพันสิบสาม หนังสือพิมพ์ The New York Times มีสมาชิกออนไลน์ประเภทที่จ่ายค่าสมาชิกเป็นประจำประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน และหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal มีสมาชิกออนไลน์ประมาณ เก้าแสน คนในปี สองพันสิบสี่ รูปแบบสร้างรายได้รูปแบบที่สี่ การสร้างรายได้แบบฟรีหรือพรีเมียม รูปแบบการสร้างรายได้ฟรีพรีเมียม Revenue Model บริษัทจะให้บริการหรือเนื้อหาขั้นพื้นฐานฟรี ในขณะที่จะคิดค่าบริการในในระดับพรีเมียมสำหรับคุณลักษณะขั้นสูงหรือแบบพิเศษ ตัวอย่างเช่น Google นำเสนอแบบฟรีให้แก่ผู้ใช้ทุกคน แต่จะคิดค่าบริการสำหรับแบบพรีเมียม เว็บไซต์แพน แพนโดร่า ผู้ให้บริการถ่ายทอดวิทยุบนอินเทอร์เน็ต จะให้บริการฟรีสำหรับการใช้งานในเวลาจำกัด โดยมีโฆษณาปนอยู่ด้วย และบริการระดับพรีเมียมที่ผู้ใช้สามารถใช้งานได้โดยไม่จำกัดและไม่มีโฆษณามารบกวน แล้วก็ Flickr เว็บ Flickr ให้บริการแชร์ภาพถ่ายร่วมกับร่วมกันขั้นพื้นฐานฟรีสำหรับการแบ่งปันภาพถ่ายกับเพื่อนและครอบครัว และยังขายบริการระดับพรีเมียม รูปแบบที่ ห้า รูปแบบการสร้างรายได้จากการคิดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม รูปแบบการสร้างรายได้จากการคิดค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม Transaction Fee Revenue Model บริษัทมีรายได้จากการคิดค่าใช้จ่ายในการเปิดใช้งาน หรือการประมวลผลรายการธุรกรรม ยกตัวอย่างเช่น eBay ให้บริการตลาดประมูลสินค้าออนไลน์ และได้รับค่าธรรมเนียมเพียงเล็กน้อยจากการทำธุรกรรมของผู้ขายสินค้า เมื่อผู้ขายสามารถขายสินค้าได้ตามต้องการ เว็บ อีเทรด ผู้ที่เป็นนายหน้าในการซื้อขายหุ้นออนไลน์ ได้ค่าธรรมเนียมจากการทำธุรกรรมเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งในนามของลูกค้า รูปแบบสุดท้าย รูปแบบการสร้างรายได้จากเว็บไซต์พันธมิตร รูปแบบการสร้างรายได้จากเว็บไซต์พันธมิตร เป็นเว็บไซต์ที่พันธมิตร จะส่งผู้เข้าชมเว็บไซต์ตนเองไปยังเว็บไซต์อื่นๆ ในกลุ่ม โดยสามารถสร้างรายได้จากค่าอ้างอิง หรือคิดจากร้อยละของรายได้ที่เกิดจากการขายสินค้าหรือบริการใดๆ ที่เกิดจากผู้ส่งผู้ส่งผู้ชมมาให้ ค่าอ้างอิงยังถูกเรียกว่าเป็นค่าธรรมเนียมการชักนำ ยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ มายพอยท์ สร้างรายได้จากการเชื่อมต่อเว็บไซต์ของบริษัทต่างๆ ให้กับลูกค้าที่มีศักยภาพ โดยนำเสนอข้อเสนอพิเศษให้แก่สมาชิก เมื่อสมาชิกเป็นผู้ใช้ทั่วไปยินยอมรับข้อเสนอและซื้อสินค้าตามคำแนะนำ พวกเขาก็จะได้คะแนนเป็นของแถม สม- สมาชิกต้องจ่ายค่าสินค้าตามปกติ สมาชิกสามารถนำคะแนนมาแลกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการได้ฟรี ส่วน มายพอยท์ ก็จะได้รับรายได้จากค่าอ้างอิง เว็บไซต์ข้อคิดเห็นชุมชน เช่น อีพิเนียน และเยล มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากการชักจูงลูกค้าที่มีศักยภาพไปยังเว็บไซต์ที่พวกเขาน่าจะซื้อสินค้าจากเว็บนั้น บริษัทอเมซอนใช้กลุ่มพันธมิตรในเครือจัดการวางโลโก้อเมซอนไว้ในบล็อกของพวกเขา บล็อกส่วนตัวมักจะมีการแสดงโฆษณาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเว็บไซต์พันธมิตร บล็อกเกอร์หลายแห่งได้รับเงินโดยตรงจากบริษัทผู้ผลิต และได้รับสินค้าฟรีสำหรับการผู้สนับสนุนในผลิตภัณฑ์ และเชื่อมโยงไปยังช่องทางการขายสินค้า การเขียนบล็อกในเชิงพาณิชย์มักจะอยู่ในรูปแบบของเว็บพันธมิตรที่ได้รับค่าตอบแทนจากการส่งลูกค้าไปยังเว็บไซต์ร้านค้าปลีกต่างๆ ขอจบในเรื่องนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ